สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องหนึ่งที่เอ่อเป็นไวรัลแรงมากจากรายการโหนกระแส เรื่องของคุณส้มนะครับ ที่ชีวิตเหมือนละครเลย สามีคบมา สิบห้า ปี ลูกสองคน
อืม
สุดท้ายทิ้งไปคบผู้ชาย
ค่ะ แล้วที่หนักกว่านั้นคือทิ้งหนี้สินไว้ให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ข้อมูลเราก็มาจากเทปรายการตอน หนึ่งเก้าสี่หก วันที่ ห้า มิถุนายน ที่ผ่านมานี้เอง เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู
ค่ะ คือเรื่องมันซับซ้อนกว่าแค่การเลิกราธรรมดาจริง ๆ นะคะ มันมีทั้งเรื่องความรู้สึก ความลับที่เก็บไว้ ผลกระทบกับลูกๆอีก แล้วก็ปัญหาหนี้สินที่เอ่อตามมาเยอะมาก
ครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อน เขาเจอกันตอนเรียนมหาลัยปี สี่เก้า
นานมากนะคะ
นานครับ คบกัน เจ็ด ปี แต่งงานปี ห้าหก มีลูกสองคน ภาพนอกคือดูดีมาก สามีดูเรียบร้อย น่ารัก เพื่อนๆก็รับรู้
ค่ะ แต่พอมาช่วงโควิด สามีก็มาขอแยกห้องนอน
อ้างว่ากลัวติดเชื้อ
ใช่ค่ะ อ้างแบบนั้น แต่จริง ๆ คุณส้มบอกว่ามันเริ่มห่างเหินกันมาตั้งแต่หลังคลอดลูกคนที่สองปี หกสอง แล้วคือแทบไม่มีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยาเลย
อืม แล้วมาเจอความจริงได้ยังไงครับ
เอ่อคลิปโป๊ชายรักชาย แล้วก็เจอแชทที่เขาส่งรูปเอ่อรูปของลับตัวเองให้ผู้ชายอื่น
โอ้โห
ก็เลยเริ่มสงสัยหนักขึ้น ทีนี้ก็เลยลองซิงค์ไลน์สามีเข้าคอมพิวเตอร์
แล้วก็เจอเต็มๆเลย
เต็ม ๆ เลยค่ะ ข้อความคุยกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณเอ แบบบอกรักกัน รายงานตัวตลอด คุยเรื่องเอ่อเรื่องเซ็กกันแบบเปิดเผยมาก มีคำว่าจุกกวักข้าวต้มมัดอะไรแบบนี้ด้วย
โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเลย แต่ที่อึ้งคือคุณส้มเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นปีเลยนะ
ใช่ค่ะ ที่ทนเพราะไม่อยากให้ลูกมีปมเหมือนตัวเอง ที่โตมาไม่มีพ่อแม่ เขาบอกว่าไม่ได้โกรธเรื่องรสนิยมทางเพศนะ แต่เสียใจที่แบบโดนโกหก โดนปิดบัง
เข้าใจได้เลยครับเรื่องลูก แต่สุดท้ายมันก็ก็มีจุดแตกหัก
ค่ะ เพราะพฤติกรรมสามีก็เริ่มเปลี่ยนไปอีก คือใช้แอปหาคู่นอนที่เป็นผู้ชายบ่อยขึ้น บางทีคุณเอก็แนะนำให้ด้วยซ้ำ เริ่มละเลยหน้าที่พ่อ แล้วก็ไปหาข้อมูลยา เพรป ด้วย
ยาต้าน เอช ไอ วี ใช่ไหมครับ
เป็นยาป้องกันก่อนสัมผัสเชื้อค่ะ ไม่ใช่ยารักษา ซึ่งตรงนี้คุณหมอวรตมในรายการก็ให้ความเห็นว่าเออบางทีแรงกดดันสังคมก็ทำให้คนต้องปิดบังตัวตน แต่ก็ต้องแยกกับการนอกใจความไม่รับผิดชอบต่อครอบครัว
ครับ สุดท้ายคุณส้มก็ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ รวบรวมหลักฐานทั้งหมดไปบอกครอบครัวสามีก่อน คุณพ่อสามีนี้ร้องไห้เลยนะคะ
อือหือ
แล้วก็นัดเคลียร์กัน สามีก็ร้องไห้ยอมรับทุกอย่าง คุณส้มก็ยังเข้าไปกอด ปลอบใจบอกว่าเรายังเป็นพ่อแม่ของลูกได้นะ แล้วก็ตกลงหย่ากัน
แล้วเรื่องข้อตกลงหลังหย่าล่ะครับ
ก็ตกลงว่าคุณส้มได้สิทธิ์เลี้ยงลูก สามีจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละ ห้าพัน บาทสำหรับสองคนนะคะ แล้วก็ช่วยผ่อนบ้านคนละครึ่ง ส่วนหนี้บัตรเครดิตก็แยกกันไป แต่บ้านยังเป็นชื่อร่วม
แต่ปัญหามันเกิดหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ สามีจ่ายค่าเลี้ยงดูได้แค่ประมาณ หก เดือนเองมั้งคะ แล้วก็ขาดส่งหายไปเลยติดต่อไม่ได้
อ้าวแล้วภาระบ้านล่ะครับ เดือนละเกือบ สองหมื่น
ก็ตกที่คุณส้มคนเดียวเลยค่ะ แล้วที่หนักกว่านั้นคือ สามีเขาดันไปสร้างหนี้ใหม่เพิ่มอีกเป็นล้านเลย
ฮะ นี่อะไรอีกล่ะนั่น
ส่วนหนึ่งได้ยินว่ามาจากการลงทุนกับ The Icon Group ที่เคยเป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง ทีนี้เจ้าหนี้ก็ตามมายึดบ้านที่ยังเป็นชื่อร่วมกันอยู่
อ้าว ซวยซ้ำซ้อนเลยทีนี้
ค่ะ ตรงนี้ทนายแก้วก็อธิบายไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า บ้านเป็นสินสมรส ถึงหย่าแล้ว แต่ชื่อยังอยู่ด้วยกันเนี่ย เจ้าหนี้ของอดีตสามีก็อาจจะมายึดได้ เพราะตามกฎหมายมันยังเกี่ยวพันกันอยู่
แล้วทางแก้คือยังไงครับเนี่ย
ทนายก็แนะนำว่าอาจจะต้องลองเจรจาเจ้าหนี้ดู หรือถ้าไม่ไหวจริง ๆ ก็อาจจะต้องถึงขั้นขายบ้านใช้หนี้ไป
โอ้โห ฟังแล้วเหนื่อยแทนคุณส้มเลย คือต้องทำงานออฟฟิศแล้วยังต้องมาขับไรเดอร์ส่งอาหารทำอาหารขายออนไลน์อีก
ค่ะ หาเงินคนเดียวเลย เลี้ยงลูกสองคน คนหนึ่งสิบขวบ อีกคนห้าขวบ ไหนจะผ่อนบ้านอีกเดือนละหมื่นเก้า
แล้วยังต้องดูแลพ่อสามีที่ป่วยอีกช่วงหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ พ่อสามีป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายก็ดูแลอยู่พักหนึ่งก่อนส่งกลับต่างจังหวัด ลูกๆก็ต้องอยู่กันเองตอนกลางคืนเวลาแม่ไปขับรถส่งของ
เป็นชีวิตที่สู้จริง ๆ ครับ เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรหลายอย่างมาก
ความเข้มแข็งของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ รวมถึงความซับซ้อนของประเด็นเรื่องอัตลักษณ์ทางเพศ ที่มันดันมาพัวพันกับความรับผิดชอบต่อครอบครัว แล้วก็ปัญหาเรื่องกฎหมายสินสมรสหลังหย่าร้างด้วย
ครับ เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดเหมือนกันนะครับว่า เออ สังคมเราจะช่วยคนที่เจอสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงบ้าง
แล้วก็อย่างคือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศ กับการยืนยันเรื่องความรับผิดชอบต่อผลกระทบที่เกิดกับคนอื่น โดยเฉพาะกับครอบครัวได้ยังไง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ